สวัสดีค่ะ
มันจะบ่เคยเห็นคนกินติเดี๋ยวนี้
ตอนนี้มากินส้มตำค่ะ ตอนนี้
น้ำลายแตก
นี่ อันนี้เหลาทะเลค่ะ เหลาทะเล
กินอยู่ยังมาจอบส่องกันอยู่
ทั้งกินทั้งส่องกัน เหลาทะเล
บ่นายคนเด้
ตำข้าวโพดค่ะ
ไปตัดออกเด้อ อันที่เรา อันน้องออยกำลังเตรียม
เบิ่ง ตำข้าวโพด คันบ่ได้ก็เอาใหม่
ปูม้าค่ะ
ปูม้า เห็นบ่ค่ะ ปูม้าสด
มากินนำกันเด้อค่ะ แล้วก็มีหอย อ่ะ กินเลยค่ะ กินเลย มีหอยค่ะ หอย
หอยนาค่ะ
หอยนา แล้วก็มีไก่ ดูนะคะ มีทุกอย่าง หิวหลาย มีพวงนม
แข้วข่อยดีดีเด้อ กัดควบๆ
น้าจอบกินได้บ่น่ะ
บ่
อ๋อ กินแต่ไก่เนาะ
มันของงัวแม่นบ่ล่ะ
จ้า
สร้างหัวแล้ว
เออ แล้วว่ากินงัว แซ่บบ่ค่ะ แซ่บบ่
ลงโลด
นี่บ่นี่
ลงโลด
มาบัดนี้กินเลย
ภาพดูดก้ามปูนี่
มากินนำกันค่ะพี่น้อง
ถึงบ่ผู้ไผถึงเอา
ถึง ยื้อเอา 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 ไอ้ดีดกับอัน เอามันแซ่บเด้อ ไปไสข่อยก็ต้องขาดบ่ได้ ไปไสข่อยขาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อนี่ ปูม้า ตำปูม้าค่ะ แซ่บจ้ะ
แม่จะคือกินเป็นตาแซ่บแท้
สิมาเป็นตาแซ่บอิหยังก็แซ่บอีหลี ขอบคุณค่ะ
น้องว่าแบ่งเอา
น้องว่าบ่เอาหลาย
กินอยู่จ้ะ กินเอาวางพี้ก็ได้
เอาไว้หั่นละ จ้ะ เออ ตัวข่อยสิยื้อเอาไว้
บ่ บ่ เราบ่กิน เอาวางให้เพิ่นก็ได้
หอยค่ะ หอยนา โอ้ ขี้ออกมานำแม่ ขี้ เออ เด็ดถึงนั่น
ดังคนกินเด้อ
เบื้องหลัง
แจ่วส้ม หอยนานี่ต้องจิ้มแจ่วส้มเด้อค่ะเด้อ
หอยนาเนี่ยเพิ่นไปเก็บมาได้แต่
เพิ่นมีผู้มาขาย เพิ่นซื้อแล้ว
เลี้ยง เลี้ยง บ่แม่นเก็บนะหอยนาเลี้ยง เอาอีกกัน
งัดไว้ใบหอยนา
นี่หอยนาของแท้เลยติแม่
โอ้ย ก็ของแท้ล่ะ จะแม่นถามอีหยัง
มีแต่คนกิน มีเห็นแต่จีนตอนเฮ็ดของปลอม
เยื่อ เยื่อ
เฮ็ดอัน
เยื่อเอา
ไข่กับไข่ปลอมมีไหม
แม่น
ข้าวสารปลอมหมด
ก็เลยถามไง
อันนี้เพิ่นเลี้ยงนี่ อันนี้เขาเอิ้นหอยนาอันสีทอง
หอยนาสีทองเพิ่นเลี้ยง
มีก็เลี้ยงใส่อ่างอัน
อ่างปู
เพิ่นคือบ่มีแนวให้เฮากินเปลือกหอย
กินไปโซกันไปเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ
ลงไปเลย บ่ต้องเก็บไว้
แซ่บ
สิลงอันนี้ก่อน บัดนี้มื้อนี้ลงวิดีโอหลายๆ น่ะ มื้อลุนมันบ่มีลงน่ะ มันก็ติดลบเด้
กะจ่งไว้ถ้ามื้ออื่นเฮาก็ลง แต่แค่ที่เฮาจำนวนเฮาลง
ให้โลด แล้วแต่เขาสิเฮ็ดจั่งใด แล้วแต่อันเขาสิเฮ็ดจั่งใดโลด
มื้ออื่นสิได้ไปหาหมอแต่เช้า
อันนี้นมย่างค่ะ
หาหมออีหยังอีก
โห
พวงนม
พวงนมย่าง จิ้ม
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วขมค่ะ เลือกเอา จิ้มแจ่วขมค่ะ
ใส่แจ่วขมน่ะ เดี๋ยวกินกับหยัง
นม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
พอเตะ
พอแล้ว บ่ทันอิ่มดอกค่ะ